Stand up Vanguard เพื่อที่จะส่งบทเพลงไปให้ถึงโลโลเนโลครับ
ไม่ใช่ กาวิเดีย เดเลน
โอ้โห นี่คิดจะเอาคีคีเจอกับคีคีอ่ะ โอ้มาก่อนนะ
ผมผมคิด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 
สาม สี่ห้าครับ
ผมคิดเยอะกว่าโอ้โห
เปลี่ยนสองครับหนึ่ง
โอ้โห
สอง
อืม
ไม่เอาอะไรมาสู้
อืม เปลี่ยนสาม เดี๋ยวคิดก็แพ้
นี่มันเด็กที่สองแล้วเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวคิดก็แบบอยู่ก็วูบ
อยากเจอซีคีไง
อืม
ของไม้มันต้องบังมันต้องพึ่งหัวกองแต่งั้นหนูก็สองคีเน้นๆอ่ะ แบบห้า sentinel เงี้ยแถมห้า
ใช่ไหม
wave ไปตั้งหาก
ผมรีดเด็กอยู่แล้ว ผมก็จะไม่จะรู้มีโอกาสให้รีดก็เปล่าแค่นั้นเอง
ใช่มาจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่าเอาไม้ก่อน
อ่ะ อ่ะ stand off ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับไล่ไป อ่ะเทคครับเอาโลกขึ้นมือ โอ้โหโอ้โห แต่การได้ดี แต่ตัดต้องตัดให้ดีแป๊บนึง เหมือนเพิ่งไงนี่เกิน แต่การยังไม่ดีเท่าไหร่
แอบดูกองอ่ะ
ก็ต้องดูได้ทำไมดูไม่ได้
เอาไปเอาตัวบาขึ้นไป
อ่ะจบเทิร์น
Stand ครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือครับผม ride กำลังมองหาความตื่นเต้นโคโลเนโลครับ เริ่มหลังโจหนึ่งครับ ไปแปดพัน van ครับ
อ่ะไม่กันมา
ได้เช็ค critical ครับ ออ van ครับ
อุกบาต คิวทิกเกอร์คิวได้
อืม
จบเลยนะ
ใช่
stand draw อ่ะทิ้งการ์ดหนึ่งใบ อ่ะไล่ครับ เทคอ่ะเซตครับเขาจะบาร์หนึ่ง เลือกโทเค็นหนึ่งใบลงมา เลือกลงมา อ่ะพอ เอาก็อันนี้ก่อนเทคของแวนก่อน
อืม
ได้ห้าเลือกยูนิตหนึ่งใบบวกห้าพัน เมื่อโลกเข้าสู่ออเดอร์
เลีย เลีย
ก็ผมลืม
อ่ะเดี๋ยว มา
อ่ะแวนการ์ดตีครับ
ยี่สิบสามมาได้เดียวเลยครับ
ยี่สิบสามได้เดียวเข้านะเจ็ดสองฮะ
เช็คเดียว
ยี่สิบห้ามีฮิตครับ
ไม่กัน ได้ไม่เช็ค
เทคครับ เมื่อตีฮิตเอาออเดอร์เอาอุกกาบาตจากใน deck ไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ order zone ได้ จากนะจาก deck หรือ drop zone ตัดให้ดี แล้วก็จบ turn
จัวไป stand ครับ อืม ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบครับผม ride เสียงร้องที่เบ่งบานครับโลโลเนโลเทครับของ โลโลเนโลเกตหนึ่งค้นหาเพลง เกตหนึ่งครับ หนึ่งใบจากกองการ์ดหรือบนมือ นำเข้าสู่ order zone บอกเลยว่าหมายมีเจ็บแน่นอน โอเคครับ
คิดอยู่
เทคครับเมื่อมีออเดอร์นะโซนมีออเดอร์อยู่เป็นสิบห้าบวกห้าพันตีเลียครับ สิบห้าเรียกัด
สิบห้า
อืม
สิบห้าใช่ไหม
ใช่
ไม่กัน
First check no trigger ครับจบเถอะ
อ่ะ stand and draw โอ้โห ทิ้งการหนึ่งใบ ไปเป็น กราวิเดีย เนลลิงเกอร์ เทคของ เนลลิงเกอร์ เอาอุกกาบาตไม่เกินสองใบจากในเด็กเข้าสู่ Order Zone และสกอร์
อืม
เทคของอุกกาบาตครับ ไม่โซชาร์จจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ไม่โซชาร์จจั่วการ์ด
ดูกระตุกนะเมื่อกี้เนี่ยมันชัวอะไรได้ดีป่ะ
ก็ดี
ดูกระตุก
ก็ต้องผมไม่ห่วงกินนะพอไปขาการ์ดผมไม่ห่วงเท่าไหร่
ตอนได้มาจะเจอหรือเปล่า
พอ พอ อ่ะไม่กล้าตีครับสิบสาม ไม่มีค้าไว้ใช้
ไม่กันไม่กัน
ไม่กันเหรอคลิกคลิกมาแพ้แล้ว
อืม อืม
ไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้ว
จะไม่เช็คคีย์ครับผมพลังแวน
เอาละ ก็ฝั่งนี้ตีครับ
อืม อะไร
เทคครับเมื่ออยู่ที่ตีครับเอาโลเอาอุกกาบาตจากในมือถ้าทำได้บวกห้าพันเป็นสามหมื่นครับ
สามหมื่นห้าครับ
จบเทิร์น
stand เก็บไปก่อน and draw อ่ะทิ้งการมือหนึ่งใบครับผม ไลท์ ฮาร์ดเฟลซอง ใช่ไหม ใช่ ฮาร์ดเฟลซองโลโลเนโลครับ เทคของเกตสองครับมาถูกไล่ทับ นำการ์ดออเดอร์เกตสองครับหนึ่งใบจากกองการ์ดหรือบนมือครับเข้าสู่ order zone ถ้าเข้าจากบนมือครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ เทคของ unit นี้ครับบอกว่าถ้าอีกฝ่ายมาเข้าสู่ order zone เทคของอันเนี้ยนะรันเวย์สีชาติถ้าอีกฝ่ายเป็นเกตสามสูงกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็เซตการ์ดหนึ่งใบจากบนมือครับ รันเวย์สีชาติครับมาเข้าสู่ครับอีกฝ่ายเป็นเกตสามจั่วการ์ดหนึ่งครับ เทคแวนนะผม counter blast หนึ่งครับเล่นเพลงเกณฑ์หนึ่งครับ บวกห้าพันครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม ไป สิบแปด vanguard ครับผม
เอาว่ะไม่ลงเว้ย สิบแปดด้วย
อืม
อ่าไม่กันมาเลยขี้มา
First check ครับผม second check อุ้ยไม่คิดที่เข้าวะ
ผมไม่ อยากเจออยากเจออ่ะ critical trigger
อืมเจอแล้ว สุดจบ turn ครับ
อ่ะ stand and draw อ่ะ persona อะไรครับแถวหน้าบวกหมื่นครับตัวการหนึ่งใบ <coughs> มา แล้วก็เทคของ van ครับเอาอุกกาบาตจะในกองไม่เกินสองใบเข้าสู่ order zone แล้วก็เทคของอุกกาบาตเกรดหนึ่ง ไม่ soul charge จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เช่นกันไม่ soul charge จั่วการ์ดหนึ่ง อืม <coughs> เหมือนจะไม่มีอะไรให้ทำ <coughs> นะครับ vanguard ตีครับ counter blast หนึ่งครับ soul blast โอ้
ไอ้คาร์บาสโซบาอะไร
counter blast หนึ่งครับแล้วก็เลือกอุกกาบาต
อืม
หมดเนี่ยนะเป็นห้าลูก
ห้าใบ โอเคบวกมือห้าบวกมือคี เป็นเท่าไหร่
ใช่ครับ เป็นสามสิบแปด
สามสิบแปด
สองคลิ
สี่สามอ่ะได้เดียวเข้ามาเลย
อยู่ trigger ครับ
อืม
เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ได้เดียว
ก็เป็นอ๋อสี่เท่าไหร่นะ
สี่สาม
สี่สามแล้วก็นี่ van แล้วก็ แล้วก็ rear guard ฝั่งนี้แล้วกันเฮ้ยฝั่งนี้ดีกว่า
ทำทีละใบดิออกสองรอบก็ทำทีละรอบเลยทำ
จบ ก็รอบแรกก็ให้แวนไง
อ่ะแล้วทำไงต่อ
รอบสองให้นี่ไง
แล้วฮิวดิ
ฮิวก่อนเอออ๋อ
เออ
ผมมองนี่ก่อนผมให้แวนก่อนแล้วฮิวที่หลัง
อ่ะแล้วก็รอบสองฮิวไม่ได้
รอบสองฮิวไม่ได้ก็เรียให้เรีย
โอเคได้เป็นเช็ค front แถวหน้ามือครับ
นี่ก่อน
second check critical ครับพลัง van
โอ้โห คิดถูกไหมถูกยุถูกอยู่สักสามหมื่นยังน่าจะตีได้เออสามสามไม่ไหว อ่ะเดี๋ยวกูดูก่อนปึ๊บปึ๊บ สามห้าไป
สี่แปดครับ
อ่ะจบ turn ก็ตีสามหมื่น
ไม่เดี๋ยวก่อนนะสามห้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะสามแปดไป
อ่ะจบ turn นี่สามหมื่นตีไม่ได้
ไม่เข้านะโอเคแสนนะผมเป็นดอ เพอร์โซนาไลท์ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับฐานะมาหมื่น มา
เอาเลย
นี่แหละช่วงทำนอง แห่งบทเพลงกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ตัวเพลงที่จะดับก่อน
ขอครับ
มาแล้ว
นั่นน่ะดิ แย่ละ
มาดิ
ขอครับ
บอกเลยว่ามือ
เทค van นะผมเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับเล่น รันเวย์สีชาติครับ บวก critical หนึ่งให้ van ครับ
มือผมโอ้โห
แล้วก็ set order หนึ่งใบจากบนมือครับไม่หงายการ์ด
แพ้ยากกว่าเกมเนี้ย
อืม
เอาไงดีเนี่ย แพ้ยังไง
สิบห้า อ่ะสิบห้า vanguard
สิบห้านะ
พูดเยอะ เดี๋ยว
สิบห้าแวนนะ
ใช่
อ่าก่อนนะ อ่ะ intercept เป็นสิบแปด
สองหมื่น van ครับ
สองหมื่น สองสองสาม
โจมตีครับ เทคครับ เล่นเพลงฟรีครับ เล่นเพลงเฟกเท่าหกบุผาครับ เทคของเฟกเท่าหกบุผาบอกว่ามาเล่นเพลงนี้ครับ stand rear guard ตามออเดอร์ที่คว่ำหน้าอยู่ครับ แล้วก็บวกหมื่นตามตัวที่ stand บวกอีกสองหมื่นครับ เป็นสี่หมื่นสามสองคีห้าม sentinel ครับ เทคของ vanguard มีการ์ดออเดอร์คว่ำหน้าสองใบมากกว่าห้าม sentinel
อ่าไม่กัน
first check ครับ second check โอ้โห แม่ง
อยากเจอเจอ
ไม่ค่อย ไม่เจอ
ขอเต็มร้อยมีแดงไม่ให้เล่นละ
อ่ะสิบห้า vanguard
สิบห้า
อืม
อืม
ถอดไปเรื่อยนะ
อ่ะกัน
โจมตีครับ เทค เป็นเท่าไหร่ counter blast หนึ่งครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือ อืม จั่วสองครับ หนึ่ง สองครับ บวกอีกห้าพันครับ เป็นยี่สิบห้า vanguard
อ่ะยี่แปด
จบเลยละ
Stand and draw โอเคโฆษณาอะไรครับแถวหน้าบวกหมื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
แล้วก็เทคของอุกกาบาตครับ เอาอุกกาบาตจาก deck เอาละสิอุกกาบาตหนูเริ่มน้อยแล้ว โอ้ไม่มีเกรดหนึ่งให้เล่นละ
จั่วขึ้นมือดิ จั่วขึ้นมือไง
ใช่ หมด deck แล้วเตรียมตัวเตรียมใจซะที
เต็มตัวเต็มใจอะไรไหม ไหมจั่วขึ้นมือไหม จั่วได้ใบหนึ่งอะ
เอาก่อนใช่ใช่ตัวเริ่มใหม่หนึ่ง
เลือกเอ้ยเอ้ยลีลีเลีย
แล้วก็เทคของอุกกาบาตจั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วได้หนึ่งใบ มา โอ้เรียบโอเค soul blast หนึ่งครับเทคครับ soul blast หนึ่งเลือกอุกกาบาตจากในกองใน drop zone หนึ่งใบเข้าสู่ drop zone ได้ แล้วก็ซื้อจากมือหนึ่งใบ โอเค
อืม
แล้วก็เป็นการตีครับเทคของแวนครับเมื่ออยู่ที่ตีเข้าจากบัสหนึ่ง เลือกอุกกาบาต เนี่ยเป็นเกรดสองสองใบแล้วก็เกรดหนึ่งหนึ่งใบ
อืม อืม
นับเป็นห้านะ ก็เทคแล้วก็เทคของนี่ครับเมื่อคือการ retire หนึ่งใบได้ห้าพันสามใบ
อืม
ได้คีแต่ได้แค่สอง
perfect guard
perfect นะ
อืม
สามแปดโอเค perfect นะ
อืม
critical trigger ครับ ทางฝั่งนี้ คีฝั่งนี้ใบที่หนึ่งครับรอบที่หนึ่งแล้วก็อีกรอบหนึ่ง พลังฝั่งนี้แล้วก็คี อันนี้ก่อนพลังฝั่งนี้สองครั้งแล้วก็นี่ครั้งข้างล่าง นี้ดีกว่าแล้วก็ใบที่สอง อ่ะตีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดไอ้ห้าห้าห้าก็ หนึ่งสองสามสี่ ห้าสิบห้าครับสองคลิก
ฝั่งนี้เท่าไหร่
เมื่อกี้เพิ่มอีกห้า ก็แค่สิบแปด ยี่สิบแปด
หกสามครับ
ว้าวโอเวอร์ขึ้นมือแล้วโอเคเราเปิดไปตายละโอเคครับ
กลางครับผมเทคครับ มาเข้าสู่ G โซบาหนึ่งครับบวกห้าพันตามออเดอร์ที่เซตอยู่บวกอีกสองหมื่นชิวนะเป็นสองหมื่นห้าสามสิบแปด
จบเทิร์น
เถิดนะ stand นะผมดอ
ผมเลยผมเกมนี้ผมไม่แพ้
เพอร์โซนาอะไรครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โจจะมือเน็กจะเอาแล้ว
แถวหน้าบวกมือครับ กายถึงวันนั้นแล้วเรามา set order ครับไม่หงาย
โอเค
คอครับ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  เทคแมวครับผมเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับผมเล่นรันเวย์สีชาติครับ คีที่คอบวงหนึ่งครับให้แวนการ์ด โอเค โจมตีครับยี่สิบเจ็ดครับผมเทคครับเมื่อบูทเรียกการ์ดดูท็อปไว้ล่างครับ ยี่สิบเจ็ดแวนการ์ดครับ
ยี่สิบเจ็ดนะ
ใช่
อ่ะผมให้ยี่สิบแปด
โจมตีครับผมอันนี้เป็นสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแวนการ์ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
ใช่
อ่ะยี่สิบแปด
มันวัดกันในวันนาทีนี่แหละวินาทีมันแบ่งเป็นวินาทีและแบ่งเป็นเสี้ยวนาทีไหมเพียงหนึ่งในล้านยังมี
อ่ามาครับ
โจมตีครับเทคเมื่อเล่นครับเมื่อโจมตีครับเทคเมื่อมีออเดอร์ความหน้าสองใบมากกว่าครับเล่นออเดอร์ฟรีหนึ่งครับเล่นเฟกเท่าหกบุผาเทคของเฟกเท่าครับ stand rear guard ตาม order zone ที่ความอยู่มีสี่ใบครับ stand สี่ใบแล้วบวกให้ vanguard อีกสี่หมื่นครับ เป็นห้าหมื่นหกหมื่นสามสองคีห้าม sentinel ครับ
หกหมื่นสาม หกหมื่นสามเท่ากันละ
อืม
เพิ่มสองหมื่น
สองได้เข้า
เราไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอา
สองได้เข้าใช่ไหมแก
เออ
แบบเป๊ะเลยใช่ไหม
อืม
แล้วอีกห้าพันน่าจะพอใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็ตอนนี้หกหมื่นสามเท่ากันอันนี้บวกอีกสองหมื่นก็ต้องสองได้ อ่า over เข้า first check second check
โอเวอร์มันไม่มีคลิก
no trigger โจมตีครับยี่สิบเจ็ด vanguard ครับบูเรียรูท็อป ไว้ล่างครับ ยี่สิบเจ็ด vanguard
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
อืม
ยี่สิบแปด
โจมตีครับผมยี่สิบเอ็ดตีเรียครับ
ยี่สิบเอ็ดตีเลย
อืม
กันได้ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ได้ได้เจอ
จบ turn
trigger อยู่แล้ว
จบ turn ละ
Stand and draw Persona อะไรครับฐานะหมื่นโจการ์ดหนึ่งใบ
จะได้เจอหรือจะจั่วขึ้นมือหมดแล้วไหม เอาให้แน่
แล้วก็ ไม่ใช้เทคนะเพราะอุกกาบาตหมดละหมดเด็กแล้ว พอครับ ใช้เทคของนี่ครับไปก่อนนะมือก่อนใช้ดีไหมยังไม่ว่าเดินหน้า
ดู trigger นี่หนึ่งดูเดมาดูดิ
อยากดูดูเลยครับเต็มที่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
มีเกสองในนั้นไหม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดใบนี่มา
มีเกสองในนั้นไหม
เกส
อุกบาทเกสองอ่ะ
มีเอ้ยไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีมันจะมาลงมาได้ไงล่ะในเมื่อมันต้องลงเข้าบายโซน
ใช่ไงก็อาจจะโดนทิ้งจากหลายลายไงนั้นก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ดูช่างมันนะไม่ดูแล้ว ฟังไงรู้สึกว่านับมันมีแค่สามใบ
อืม
สุดๆมันต้องมีอยู่ในกองหนึ่งใบ
อืม
ซึ่งผมไม่ใช้ละช่างมันผมว่าผมพลาดไปเอง นับพลาดเอง
อืม ต้องใช้ไม่ได้ใช้แล้วแหละ จะแพ้แล้วไม่ให้หรอก
<laughs> อ่ะ ไปกาตีครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ไปสี่ไปเลยยิง
ได้ได้แม่งไม่เจอ trigger เห็นไหม
อ่ะสี่ใบไปเลยแต่ว่าแค่ช่างมันอืม
ออกรอบเดียว
ขอ อืม trigger รอบเดียว
อืมเท่าไหร่
เป็นยี่สิบไปเป็น
สามแปด
สามสิบแปดสองคลิกครับ
อ่ะ การอัพเทคมาเข้าสู่โดโซครับโซบาร์หนึ่งครับชิลบวกอีกสองหมื่นห้าเป็นสามหมื่นสี่หมื่นสามครับผมได้เดียวเข้ามา
เจออยู่เลย
อืม
อ่ะไหน
ไหนไหนไหน
<laughs> โอ้โหเอ้ย
ไหนออเดอร์ครับไหน
แล้วก็เออการการเดทายเกินสาม
อืม
บวกห้าพันแล้วก็บวกหนึ่งคลิก
อืม
ก็จะเป็นยี่สิบแปดสองคลิกครับ
ไม่กัน first check heal trigger ครับฮิวได้
โอ้ย
ยังไงยังไงยังไง
เอาเลยวะ
ฮิวครับพลัง van second check no trigger ครับ
เป็นสามสิบห้าครับ
โอ้โหเอ้ยอุตส่าห์ได้ฮิวแล้วแท้ไม่กันครับคีย์ครับไปแล้ว
บอกแล้ว
โอ้โห แม่ง